สวัสดีค่ะ วันนี้ก็อยู่กับช่องแม่นันแม่น้องไอติมนะคะ วันนี้พามาดูบรรยากาศนะคะ ก็พ่อขายควายขุนนะคะ แต่ไม่ใช่พ่อยอดนะคะ เป็นพ่อเช้านะคะ ทุกคน ก็อ่าคอกติดติดกันเนาะนะคะ แกขายควายขุน แกได้ขุนมานานแล้วได้น่าจะได้รายละประมาณห้าหมื่นนะคะ ได้รายละห้าหมื่นนะคะ ทุกคนก็เขาซื้อไว้หลายวันแล้วแหละ เขาซื้อไว้หลายวันแล้วนะคะ ก็ อ่าเขาเพิ่งมาขนเนาะ อันนี้ก็เป็นรถหกล้อนะคะ น่าจะซื้อได้ประมาณสิบสี่ตัวนะคะ ทุกคนถ้า อ่า นันจำไม่ผิดเนาะ มาดูกันนะคะ ว่าซื้อล็อตนี้จะได้กำไรกี่แสนนะคะ แล้วก็รวม อ่า รวมตัวนะคะ ทุกคนตัวละห้าหมื่นนะคะ แล้วก็เอาคูณสิบสี่ดูนะคะ ว่าจะได้กี่แสนนะคะ ทุกคนงานนี้ กำไรยั่วๆจ้า แต่เป็นกำไรของเขานะคะ ไม่ใช่กำไรเรา <laughs> ตอนนี้ก็คือจูงมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้จูงมาได้อ่าสี่ตัวก่อนนะคะ ทุกคนดู มีแต่ตัวใหญ่ๆ มีแต่ตัวใหญ่ๆเลย บึ้มๆเลยนะคะ ทุกคน บึ้มบึ้ม บึ้มบึ้มเหรอ ดูตัวนี้ ตัวนี้ยิ่งแต่ใหญ่นะคะ ใหญ่มาก เห็น แต่เราไม่กล้าเข้าไปใกล้นะทุกคน เพราะว่ามันตัวใหญ่เนาะ แล้วเราก็อุ้มเด็กน้อยด้วยนะคะ ก็นี่นะคะ อ่า ลุงที่ยืนคุยกับพี่นิกอยู่นะคะ อ่า แกมาซื้อเนาะ ลูกเขาไม่ทำอะไรหรอก อันนี้มาอีกนะคะ อีกสองตัวนะคะ ดูนะคะ ตัวนี้ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่นะคะ พอดีพอดีนะคะ ทุกคน มาอาจจะมืดนะคะ เพราะว่าเราถ่ายย้อนแสงนะคะ ทุกคน ก็นี่นะคะ ควายขุนของเรานะคะ กำไรจากควายขุนหลักได้ ได้ทีหนึ่งนี่คือคอกหนึ่งก็คือได้ละได้หลักแสนนะคะ ทุกคน วัวควายนะคะ ก็อย่าไปดูถูกกับอาชีพนี้นะคะ ทุกคน แต่ว่าช่วงนี้ก็คือยังส่งออกไม่ได้นะคะ วัวนะคะ ก็คือเขายังไม่เปิดเนาะ ยังไม่เปิด อ่า ใบย้ายให้นะคะ ทุกคนก็คือ อย่างที่ทุกคนรู้เนาะ โรคเยอะนะคะ โรคเยอะไม่พอโควิดอีกต่างหาก ก็มาอีกเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวพ่อก็จะขนมาจูงมาอีกนะคะ เดี๋ยวตก เดี๋ยวตก มาดูเด็กน้อย เด็กน้อยเหรอ มือ มือ มือถือ อ่ะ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  มาดูบรรยากาศนะคะทุกคน อือหือดูมีแต่ตัวบึ้มๆนะคะ ก็แกขุนไว้ได้สักพักแล้วแหละทุกคนขุนอ่าแกทำอ่าขุน ก่อนพ่อนะคะ เป็นก่อนพ่อยอดนะคะทุกคน น้อย มาแล้วนะคะ พ่อจูงมาแล้วนะคะ ทุกคนพ่อจูงมาอีกสองตัวนะคะ อันนี้ก็คือพ่อจูงมาเป็นพ่อยอดเนาะส่งข้างหลังพ่อเช้านะคะ จูงมาอีกสองตัวนะคะ เป็นกี่ตัว เจ็ดแปดเก้าสิบสิบตัวแล้วนะคะสิบตัว สิบตัวแล้วนะคะเหลืออีกสี่ตัวนะทุกคนที่จะไม่ผิดนะคะ อีกสี่ตัวนี้กำลังขึ้นนะคะ ก็มาให้ดูบรรยากาศนะคะ ดูว่ามีแต่ตัวบุ้มๆเลยทุกคนก็จะให้กินแค่อ่ากากข้าวโพดนะคะ ทุกคนกากข้าวโพดกับหัวอาหารนะคะ ก็เป็นควายขุนเนาะ ก็เรายังอ่าไม่แน่ใจว่าคอกพ่อเช้านี้ให้กินฟางด้วยหรือเปล่านะคะ แต่ว่าคอกพ่อ ยอดนี้ก็คือให้กินแต่กากข้าวโพดกับหัวอาหารนะคะ <laughs> ก็มันก็เนื้อมันก็จะบึ้มๆแน่นๆแบบนี้นะทุกคน ถ้าอ่า เท่าที่เรารู้มานะ ถ้าซื้อว่าเป็นกิโลน่าจะเป็นโลละเก้าสิบห้าบาทนะคะ ทุกคน ก็ถือว่า แพงอยู่เหมือนกันนะคะ <laughs>
หอมหน่อย หอมหน่อย หอมหน่อยหอมตรงไหนวะ โอ้ยเจ๊ หอมตรงไหนวะ บายบายปูก่อนบายบาย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บายบายปูก่อนเร็ว
เสียเนกนะคะ อยู่บนรถนะคะ ตอนนี้ก็เอาอ่า ไม่ใช่ว่าจะเอาตัวไหนขึ้นก่อนก็ได้นะคะ ทุกคนต้องดูด้วยนะคะ ตาม อ่า ตัวไหนเล็กตัวไหนใหญ่นะคะ ต้องจัดแจงให้ดีนะคะ ไม่งั้นขนไปไม่หมดเหมือนกันนะคะ ทุกคน เล็ก เล็ก ขึ้นได้สองตัวแล้วนะคะตอนนี้นะคะ ขึ้นได้สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองอ๋ออีกสองตัว พอดีมันอยู่มุมนั้นสองตัวนะคะเรามองไม่เห็นนะคะเมื่อกี้ อีกสองตัวนะคะ อืม โอ้โห สามตัวนี้ก็คือครึ่งรถแล้วนะคะทุกคน สามตัวครึ่งรถแล้วนะคะตอนนี้ ดูสาวนุ่นใส่ชุดออกกำลังกายแล้วนะคะกำลังจะไปออกกำลังกายฟิตหุ่นนะคะทุกคน ไปดูไปดูเกิดมานั่นน่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ ไปไหน นูนูนูดูฟาง อ่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะทุกคน